ต่อไปนะคะข้อที่3ข้อที่3จงเรียงลำดับจำนวนต่อไปนี้นะคะจากน้อยไปมากนะคะ เรียงลำดับจากน้อยไปมากนะคะอันนี้มันเป็นทศนิยมซ้ำนะคะวิธีการก็เรียงเหมือนเดิมนะคะหลักการก็คือดู ตำแหน่งต่อตำแหน่งนะคะดูจำนวนเต็มก่อนจำนวนเต็มอันไหน มันเท่ากันไหมถ้าจำนวนเต็มเท่ากันเนี่ยนะคะก็ขยับไปดูทศนิยมตำแหน่งที่1ถ้ามันยังเท่ากันอีกก็ขยับไปดูตำแหน่งที่2ถ้ามันเท่ากันอีกก็ขยับไปดูตำแหน่งที่3นะคะแต่ว่า มันเป็นทศนิยมซ้ำแบบนี้นักเรียนอาจจะมองไม่เห็นเลยตั้งแต่แรกนะคะแต่นักเรียนสามารถที่จะเขียนขยายเองได้แล้วก็รู้เองได้ว่าตัวต่อไปอ่ะมันจะเป็นอะไรนะคะแต่ว่าข้อที่1เนี่ยไม่ต้องเลยตัวที่1นี่รู้ได้เลยว่าอันไหนน้อยสุดคะ อันไหนน้อยสุด ดูตำแหน่งต่อตำแหน่งเหมือนเดิม
0.01
0.011
ซ้ำค่ะ
ซ้ำนะคะนี่คือตัวที่น้อยที่สุดค่ะดูจากตำแหน่งทศนิยมตำแหน่งที่1นะ ต่อไปลองลงมาคือใครคะ
0.11 ซ้ำค่ะ
0.113 นี่คือน้อยลำดับที่2มากสุดคือใคร
1.11ซ้ำค่ะ
มากสุดก็คือ 1.11 ซ้ำนะคะ นี่มากสุดเลยดูจากตัวที่เป็นจำนวนเต็มเนี่ยนะคะมากกว่าเขาเลยตัวอื่นเขาเป็น0ตัวนี้เป็น1แปลว่ามากที่สุดนะคะ โอเค ต่อไปข้อที่2นะข้อที่2ข้อที่2ยังดูไม่ออกเลยเพราะว่า 1.213 ตัวกลางก็ 1.213 ตัวข้างหลังก็ 1.213 นะคะเหมือนกันหมดเลยเพราะฉะนั้น เราจะต้อง แยกออกมาก่อนนะคะถ้าสมมติว่าเป็นแล้วก็ไม่ต้องแยกก็ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวครูแยกสำหรับคนที่อาจจะดูไม่เป็นนะคะแยกออกมา ตัวแรกคือ 1.213 แล้ว3ซ้ำแปลว่าตำแหน่งที่4มันจะเป็นเลขอะไรคะ ทศนิยมตำแหน่งที่4จะเป็นเลขอะไรคะตัวแรก
2ค่ะ
เลข2เหรอ
สามค่ะ
ตัวต่อไปต้องเป็นเลข3สิลูกต้องเป็นเลข3นะคะไปเรื่อยๆเพราะว่ามันซ้ำเลข3นะคะมันซ้ำเลข3ทีนี้ตัวที่2ค่ะตัวที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ ตัวที่อยู่ตรงกลางนะ 1.213 ตัวต่อไปจะเป็นอะไรคะ
สองค่ะ
ตัวต่อไปจะเป็น213 213ไปเรื่อยๆเพราะว่ามันซ้ำตั้งแต่2ไปจนถึง3เลยนะคะสังเกตที่ไฝนะลูกนะ ตัวสุดท้ายค่ะตัวสุดท้ายตรงนี้ เป็น 1.213 ตำแหน่งต่อไปจะเป็นตัวอะไร
13ค่ะ
ตำแหน่งต่อไปก็จะเป็น13ค่ะ เพราะว่าเห็นไหมคะมันไฝอยู่ตรงเลข1กับเลข3นะคะ เพราะฉะนั้นตัวต่อไปก็จะเป็น1313ไปเรื่อยๆนะคะ โอเค ทีนี้เราสามารถดูได้แล้วว่า ใครน้อยสุดเอาใครน้อยสุดคะ ตัวหน้าตัวกลางหรือตัวหลัง ดูตำแหน่งที่4เห็นไหมตำแหน่งที่ 4กลางเลย
กลางค่ะ
ตัวไหนน้อยสุดคะ หน้ากลางหรือหลัง
ตัวกลางค่ะ
ตัวกลางเหรอ ตำแหน่งที่ 4แม้ครูขีดเส้นดำให้ดูเห็นไหมคะ
หลังค่ะ
ตำแหน่งที่4
ตัวหลังค่ะ
ต้องเป็นตัวหลังนะลูก ตัวหลังก็คือ 1.213133 นะคะ นี่ตัวนี้คือน้อยสุดเลย นะคะ ต่อไปรองลงมาคือใครคะ ตัวไหนรองลงมา
ตัวกลางค่ะ
ตัวกลางนะคะ เพราะว่าเป็นเลข2นะคะ ก็น้อยเยอะขึ้นมาหน่อยนิดนึง ก็จะกลายเป็น 1.213 แล้วก็213 ซ้ำนะคะ สุดท้ายเลยมีค่ามากที่สุดก็คือตัวหน้านะคะ ตัวหน้านั่นก็คือ ตัวหน้าก็คือ 1.213 นะคะ แล้วก็3ซ้ำนะคะ เสร็จแล้ว1ข้อ ต่อไปข้อที่3ค่ะ ข้อที่3อันนี้มองดูแล้วนะคะ ไม่ต้องกระจายเหมือนข้อที่2นะ ไม่ต้องกระจายเหมือนข้อที่2เพราะว่า มันเห็นชัดอยู่แล้วนะคะ ตัวไหนน้อยสุดเลย ตัวไหนน้อยสุดคะ ตัวหน้าตัวกลางหรือตัวหลัง
ตัวกลางค่ะ
ตัวกลางน้อยสุดเลย เพราะว่า ดูที่ทศนิยมหลักที่1นี่ก็รู้แล้วนะคะทศนิยมหลักที่1ก็รู้แล้วเพราะฉะนั้นตัวกลางน้อยสุดก็ตอบตัวกลางก่อนนะคะ 5.02323 ซ้ำตัวไหนรองลงมา
ตัวหน้าค่ะ
ตัวหน้านะคะ เป็นเลข2ก็เยอะขึ้นมานิดนึง เป็น 5.20303 ซ้ำนะคะ ตัวสุดท้ายที่มากที่สุดก็คือตัวหลังนั่นนะคะตัวหลังก็คือ 5.30202 3 นะคะ นี่คือมากสุดเลย ผ่านต่อไป ข้อที่4ค่ะ ข้อที่4ก็ดูได้เลยนะคะ เพราะว่า ทศนิยมตำแหน่งที่1เนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องทำกระจายอะไรทั้งสิ้น แต่มันติดลบนะคะ ถ้ามันติดลบนักเรียนต้องดูดีๆนะ อย่าประมาทนะคะ ต้องรอบคอบนิดนึงนะ ถ้าติดลบเนี่ย ยิ่งมีติดลบมากยิ่งมีค่าน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะเอาน้อยไปมากเนี่ยเราก็ต้องหาตัวที่มันติดลบมากๆหน่อยนะคะ ตัวไหนติดลบมากคะตัวไหนติดลบมากสุด
ตัวหลังค่ะ
ตัวหลังนะคะ ติดลบมากสุดแปลว่าคุณเนี่ยมีค่าน้อยที่สุดเลยนะคะ ตัวหลังก็คือลบ 1.756 นะคะ 563 รองลงมาคือใครคะ ติดหนี้
ตัวกลางค่ะ
น้อยมาหน่อยก็จะเป็นตัวกลางนะคะ ก็คือลบ 1.657 1.57ซ้ำนะคะ ทีนี้ติดหนี้น้อยสุดเลยก็คือตัวหน้าเนาะลบ 1.567 นะคะ7ซ้ำนะคะ ติดหนี้น้อยสุดแปลว่ามีค่ามากที่สุดนะ โอเคต่อไปข้อที่5ค่ะข้อที่5เอาสีอะไรดีนะ เอาสีนี้ดีกว่าอ่ะข้อที่5ค่ะข้อที่5ก็ดูได้เลยนะคะเพราะว่า ตัวที่มีค่าน้อยๆก็ต้องเป็นตัวที่ติดลบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยนะคะมากสุดเลยนะตัวนี้ไม่ได้ติดลบเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องมีค่ามากสุดนั้นเราก็มาเปรียบเทียบแค่2ตัวนี้ที่มันติดลบซึ่งก็เปรียบเทียบได้เลยนะคะตัวไหนติดลบมากกว่ากันนะ
ตัวหลังค่ะ
ตัวหลังติดลบมากกว่าก็เลยตอบว่าตัวหลังนี่แหละน้อยที่สุดนะคะติดลบมากที่มีค่าน้อยนะคะก็ตอบลบ 2.946463 นะคะเป็นตัวที่มีค่าน้อยที่สุดเลยตัวแรกเราลงมาคือใครคะ
ตัวกลางค่ะ
ตัวกลางนะคะคือลบ 2.649 นะคะ493นะคะ คนที่มีค่ามากที่สุดก็คือคนที่ไม่ติดลบนั่นก็คือตัวแรกนะคะ 2.439 นะคะ คนนี้ไม่ได้ติดหนี้ใครนะคะแถมมีเงิน2 บาทกว่าๆด้วยนะคะโอเคเรียบร้อยนะคะผ่านเรื่องการเรียงลำดับทศนิยมซ้ำนะคะ